เป็นการชี้ให้เห็นว่าการทำดีต่อพ่อแม่เนี่ยมีความสำคัญมากสำคัญขนาดไหนสำคัญก็คือรองลงมาจากการทำการปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเลย มาชาอัลลอฮ์ ให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วคำสั่งต่อไปก็คือให้ทำดีต่อ พ่อแม่เลยทันที มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ที่เราเป็นมุสลิมที่เราได้ยินคำสั่งเหล่านี้เพราะว่าเราเห็นบางครั้งบางคราวไม่ใช่บางครั้งบางคราวบ่อยครั้งนะผมว่านะที่เราเห็นข่าวที่ออกมาลูกทรพีโดยเฉพาะช่วงหลังๆนี้มีเยอะมากด้วยปัจจัยแวดล้อมการเลี้ยงดู สังคมพาไปพวกยาเสพติดปัญหาสังคมต่างๆนานามากมายทำให้คนหลายๆคนฟิตเราะห์เปลี่ยนไปกมลสันดานที่ดีตอนนี้เปลี่ยนไปบางคนถึงกับทำร้ายพ่อแม่ของตัวเองทิ้งพ่อแม่ของตัวเองหรือบางทีอาจจะถึงขั้นฆ่าวัลอียาซุบิลลาห์วัลอียาซุบิลลาห์